I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่าน สวัสดีไปยังพี่น้องชาวเพจ Top Truck Thailand นะครับ แล้วก็สวัสดีไปยังชาว YouTube ช่อง Top Truck Thailand ด้วยครับ เปลี่ยนจาก Top Tap พากินพาเที่ยวเป็น Top Truck Thailand นะครับ คลิปนี้ผมจะพาเอารถไถคันนี้ไปส่ง โอ้โห ได้รับงานครั้งแรก ไอ้สอน เจ้าถอยหลังไปพุ่น เดี๋ยวผมไปเดินหนารถสไลด์มานี่ เอารถไถคันนี้ไปส่งอำเภอเชียงยืน เขตรอยต่อระหว่างเชียงยืนกับสารคามกับขอนแก่นครับ เดี๋ยวให้มือกล้องกิตติมศักดิ์ของเราถือเอาไว้
ครับผม
ภาคด้วย
รถแม่มันสิขึ้นได้บ่ล่ะบัดนี้โอ้โอ้ย่อรถลงตัวนี้อย่าถอยมันต่ำคนเด้อ <laughs> สิเอารถไปส่งลูกค้าครับลุงลุงเอารถไปส่งใจก่อนฮะ
เยี่ยม
อ๋อไปเอาแม่นเบอร์เนี่ยมันสุดเลยเด้อ <laughs> อย่าเบอร์เนี่ยมันสุดเด้อมันสิพายกล้อ เอาแม่นเคียนมันบ่หักดิ กระดานบ่หักดิ แม่มเด็กงอ ครับเด็ก ใส่กระว่าง <laughs> ลองขวางสิ ดีไปแล้ว <laughs> พ่อใหญ่สามป๋องซาวมา ส่ง สร้างอื่นบ่ได้มานะครับ พ่อใหญ่สามป๋องซาวมาแทน ให้ลูกซ้ายไป ครับผม เรื่องมากนะ
เดี๋ยวเอาไปไง เอาบานพับตั้งกันออกไง นี่บานพับตัวนี้เอาไปข้างหลังนี่ตัวนี้
เด้
ไปข้างหลังไปละกดลงกดลง ไปแล้วเอามือ
ครับผม
เอาห้องตัวแล้ว
ดับ เอา
บอกข่าวครับ
ลงมา
พบกันคลิปหน้าครับ
พบกันคลิปหน้า ท่านได้จบคลิปท่านได้ไปฮอด อยู่
เอาถึงผ่านมาข้างหลังทีเด็ก ท่านนี่ผมมันไปเลยเด็ก เอาก้อนมา
กำลังมัวสิมัดครับผม
เอาตะกอเอามีตะขอ เอาก้อนไหม เอามันเอาละ เอาดึงไปฮะ มาเกียร์ไปเลยไปเลย
พัฒนาตำบลหนองปลิงของเรา นายทวีศักดิ์อุทัยดาผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลิง ในนามทีม
เอามาเดี๋ยว
นั่นละมันได้หูนั่นละเออนั่นละไม่ได้เพราะ
นั่นแหละ
ก็เดี๋ยวมือใหม่ <laughs> โอ้
มันยาว
มัดแล้วมัดแล้วแล้วก็ไปดมที่เหนื่อย
พวกนี้มือใหม่แต่แท้นี่มัดเดี๋ยวดีกว่า
มาไปเนี่ยไปหอดฐานกับรถตั้งอยู่ไหนบ่เหลือตลอดกับคันซี่ไปหาเขาบ่
ได้เวลาออกเดินทางแล้วไป นายช่างก็จะไปด้วยครับช่างเอิดรถไถฝืดก็จะไปด้วยครับเพราะว่าไปเก็บตังค์ด้วย สติกเกอร์ทีมงานติด ของดินด่วนไม่มีของดินด่วน FC ขอหมด น่าจะอยู่ครับ ค่อยๆไปไม่ไกลหรอก80 กว่าโล 80-90 โล งานแรกเลยครับของเจ้าสไลเดอร์โชคๆมันๆเด้อ งานแรกแหกมัน งานแรกผ่านได้ฉลุยงานที่2ที่3ก็สบายนะครับ แม่งหลังมือ อ่ะ ลาขึ้นมาทั้งพี่ ตัดเจอไปทั้งล่างเลย มาเลย
รถบซันมันบอก
บอ ไป เข้าไปทางหม้อมาเย็นปะ
จังหวะ แต่
โอเคครับไปเลยครับ
ก็ไล่เด้ เพราะคนสีถือโทรศัพท์
เอาสเตียไปเพื่ออีกแค่อันปะ
เอาไปก็ได้
พี่น้องมันส่งมาให้8-9 อันนะ6 7
รัด เบิดเลยทีเดียว
ชิบาดเจ็บให้งากเลยบาดเจ็บไปเก็บ ดินเนี่ยอยู่ว่างหัน อาเทียมันดินแห้งแล้วรัดลงไปอีก
ก็ รถซันเด้
สั่นวะ มันสั่นรถหรือมันสั่นถาด
มัน รถมันซันเด้
เป็นยังสีตัวไหนอ่ะ
สั่นปะ
ถ้ารถอื่นมาสั่น
ซัน
รัดอีกตัวปะล่ะ ปัญหา เราได้ แต่ขออันใหม่มาอย่างดีเลย แต่เกิดปัญหาที่ว่าเราใช้ไม่เป็น
ตั้งใจเท่านั้น
อันนี้เอาไปใส่หมองเกียร์นะเนี่ยอันนี้ มันจะบ่สูกัน
หนีเรา
บ่แม่นหลอดมันไปนะ ปัญหาคือเราใช้ไม่เป็นไง
เคยมากตลอดเคยสอนตลอดแต่ว่าเคยรัดเกียบ
ดึงพานมันไปตะเพิ่น นั่นแหละมันจังบ่ไล่ของเพิ่น เราต้องปลอดภัย safety เอาไว้ครับ เอา เห็นได้บัดมาเจ้ากับข่อยมาพิจารณาเพราะมันกันละห้อง เอาสิเอา เอาตะขอนั่นใส่
ได้เลย
เอาเจ้าถือกล้องให้ข่อย ไปกับพ่อที่เราเลย มันสิมาลักษณะนี้ นี่นะ มันคือตะขอไม่หลายอันหรอวะเนาะ มั่วๆไปงั้นแหละ ที่ยังเหมือนคือบ้านเสียเบาเนี่ยคือบ่ปานใด ปานลิงได้ปลากระป๋องแทน นี่สิว่าเพิ่น ต้องบ่
อ่า
มันจะสอนเห็น
โอเค
นะครับโอเคไหม
อ่า
อะไรยินสิได้ยินคำนี้แหละ
<laughs>
ตอนนี้เขาจะหัดไปดีบัด มันหลุด อ๋อแต่ตีนี่ผมมีขาดเลยดิ ของย่างหนาเลย ไปรับขอบคุณเด้อพี่กำพลเด้อ เพราะเป็นพี่กำพลเป็นผู้ใดก็ดีใจเบิดแหละว่าจะส่งมาให้ล่ะ ส่งจิ้นเหนือมาให้สอนนั่นนะ
สามป่อง
สามปองเศร้า
<laughs>
ต้องสามปองเศร้านี่มันยังดมดี โอเค ฝากตามมอไซค์บ่ล่ะ ไป โอเคครับ เราก็คิดว่าเรารัดกุมแล้วแหละ ถ้ามันปิวได้คือบอกนนกับปล่อยมันไปตัวมันหันทางปานนี่ไหม ถ้ามันจะไปก็ให้มันไปครับมา ดินวะ
บ่ดิ้นปานใดครับแต่ว่า
นิ่งนิ่ง
พอดิ้นอยู่ครับ
น้ำเบรกยังเสียมันดินวะ
ดิ้นอยู่ครับ โอ้ไปแห้งละ
ตัวกีวะตาเบิ่งในโทรศัพท์จะเบิ่งข้างนอกเบิ่งในโทรศัพท์เขาถือกล้อง Let's go let's go ปวดขามึงขางห้างหมดแล้ว
แต่ซ้อนก่อนเลย
ก่อนใช่หรือปานนี่ ดินไหม
บอดินเลยค่ะไหม แต่ว่าช่วงเบรกมันสิดินนะครับ
อย่าเบรกดูเต้า
พุ่งไปเลย
มันพกรอบเป็นตะนักกันตัว ลักษณะอันนี้รถไถเนี่ยรถไถยักษ์ตันมาเพิ่น
สาม
บ่ขับเป็นโตจังทีมันถึง3 ตันนี่ดิ
บ่
ประมาณ2
2 ตัน2 ตันปลาย 2 7
2 ตัน 7หลังคาจะบ่ปลิวออกกันมาถึงลมแห้ง กินบ่
ดินอุ้ยดินแห้งเลยค่ะ
ตัวรถดินหรือว่าถาด
ตัวรถครับ
มันทัดใส่ถาดไปแล้ว ถ้ามันดินในยี่ห้อไหนมันไปหลดแล้ว อยากไปยุ่งใส่ไปหลด เดี๋ยวเราไปเจอ กันอีกทีครับที่บ้าน FC นั่นแหละ โอ้นั่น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 ใส่มือน่ะ
แล้ว
แต่หมดมันพาเลยไปตั้ง ไกลนะดีนะเจ้าของเขาโทรตาม เขาสั่นละช่วยเลย
ลงหนีเลย
ลงหนีได้แล้ว นี่อู้เราต้มไก่ภาษาคนรวยเลยวะ
เห็นเราเลยนะ
เออ
เป็นเนี้ยกินเนาะร้านเนี้ยกินร้านลาบมั่ว
โอ้เดี๋ยวหอด
โอ้ถึงแล้ว เราลงไปเกะเชือกกัน ไหนเจ้าของอ่ะ ครับผมคือปักหมุดให้กันไกลเดี๋ยวมันไปปักอยู่หน้าพุ่นติ
หัวปักมันนี่เด้ตลาดกลางดงไหมนี่แม่
มันตะเลิดไม่พุ่นอ่ะไปอีกกิโลหนึ่งพุ่นมัน
แม่ตลาดกลางดงไหมของปลาของ
เออเอารถสวยมา ถึงบ้านแล้วเฮ้ย
เต้นได้หรอผมก็เป็น
โอเคโอเค ถึงแล้วครับ มาเลยมาเลย ไม่มั่นใจเหมือนกันรถก็มาเลย เอาไปทางหมดเลย ถึงบ้านแล้ว ไปเลยไปเลย ไม่เลี้ยวออกยง ไป โอ้โห แล้ว ถึงลงจอดอย่างปลอดภัยครับ เก็บถาดเก็บถาด ถือเป็นมือกล้องให้หน่อยเบิ้งรถได้ด้วยลูกหลาน มันหอดแล้วถาดอยู่
ครับผม
พ่อต้องเอาหางถึงครับ
เอาทางอื่นไปใส่ละบัดนี้ เดี๋ยวผมลบ ลบลบก่อน เรียบร้อย
อันตรายด้วยนี่อยู่นี่ ฟ้าเขา อันตรายมากๆแต่ว่านี่เสื่อม นะรถมี โอเคเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณมือกล้องครับ
ครับ
มือกล้องกิตติมศักดิ์ เฮ้ยมารยาทดีนี่อาจจะทำช่อง YouTube นะมือกล้องเราเนี่ย ลูกชายช่างอื่นรถไถฝืด เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็เก็บอันนี้
อย่างนี้ฟัง
นี่ครับ มาถึงบ้านก็ได้กินต้มไก่ <laughs> คิดต่อปะคักเนี่ยเนี่ย
ทำไมบ่โทรมาผมก็จะว่าฮอดไสเนาะ
แต่
ผมอยู่หน้าพาไมโคร
บอที่แรกก็พากันจอดกินเขาเลยว่าอ๋อเทียมันต้มไก่ไปถาห้องเดียวสันหรอก
มันโทรบอกกันนั่นอยู่ว่ามันโทรมา
บอกไปซื้อดิ
โอ้ย
<laughs> ได้กินอีหลี
นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับดีครับอีหลีท่านก็ได้
โอ้สุดยอดเลยขอบคุณครับ
นี่ครับผม ต้มไก่เป็นตาแซ่บครับ
ไปถึงมันไปเนาะ
ใส่สมุนไพรว่ามาสั่นว่า เอ้าคำสีเขาก็เฮ็ดอันกับเขาตามสั่งติ
บอกเพิ่นมาสั่ง
ฉุกเฉินไหมคะเพิ่นว่าอันไปให้ลูกเพิ่น
อ๋อ
ทำ ขายแล้วเนี่ยมันขึ้น
นี่ครับต้มไก่แล้วก็นึ่งข้าวให้กินด้วยนะข้าวใหม่
อันว่าขั้นนอนกันเฮ็ดให้เพิ่น
นี่ก็ไปก่อนนี่
โอ้รถไถฟอร์ดหลายแต่บ้านนี้ไหม
หลายครับผมซื้อขั้นเลย
เดิมๆเลยไหมท่านเกิดเดิมๆเลยเด่น
เรียกครับ รถประมาณนั้น
เสียงเครื่องดีซ้ำวะมอนดี
เอาว่า
อ่านกินอย่างเดียวได้สร้างเกิดว่าไปเห็ดสีนะน่าวะ
ประมาณนี้10 คันในรถไฟฟอร์ด
เดี๋ยวก็สิมีงานต่ออยู่ดอกสร้างเกิดอ่ะเพราะว่า เขาจะเบิ่งผลงานเราอ่ะ
ก็จะถามอยู่คันหนึ่ง ถาม
เอาคือว่าเพิ่นสิมาเบิ่ง
ครับเดี๋ยวผมนั่น
นี่ครับเขาไหม้แมันบ่เนี่ย
เขาไม่ค่ะ
โอ้ยเขาไหม้ไหม ป๊าดหอมเถอะวะ
ผมไม่กินเหล้าขึ้นเลย
ขึ้นเล่าเมื่อคืนนี่แสดงว่าได้กินเขาไม่อีหลีตัวนี่
โอ้ยไม่แล้วครับ
ไม่ล่าสุดไปเลย
ไม่ล่าสุด สุดยอดครับขอบคุณครับโอ้ยพี่น้อง FC เยอะอันนี้เขาอันนี้ยังกับบ้านนั่นก่อนนี่
บ้านดงเย็น
บ้านดงเย็น
ตำบลบัวใหญ่
ตำบลบัวใหญ่
อำเภอน้ำพอง
อำเภอน้ำพอง
ขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นใช้บ้านที่ว่ามีงูจงอางเอียงบ้านหยัง
ไปอีกโคกสง่า
บ่ไกลเห็นบ่
ตรงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหันมาตรงไปอีก
นี่เดี๋ยวเขาเป็นหมู่บ้านงูจงอาง
แม่นโคกสง่าประเทศไทยนี่แหละ
เพิ่นเคยปล่อยหลอดมันน้ำมูนี่บ่
บ่ ตะกี้เขาจะเอามาขายยา
ไปก็อยู่สั่นแล้ว
จากเหรอเสียมันหลุดออกมาเนาะ
มันจะมีอยู่ในป่า
ทุกมือเพิ่นก็ยังเป็นหมู่บ้านงูจงอางอยู่บ่
แม่น บ้านก็บ่คือตะกี้
เดี๋ยวให้ดูข้าวใหม่ โอ้ยเขายังไงมันหอมเป็น อันนี้เขาเครื่องสีเขาเองเด็
บ่ของหมู่บ้าน
เอาคือดีแต่ผมมีหอนหยานะ อันนี้เขาไม่ยุกลเขา
นี่เขาไม่อันนี้เขาอัน
เกา
เกาอยู่
แต่ว่าอยู่มันก็เป็นสองสี
อันนี้ไม่
นี่เขาไม่ครับ
ขาว
เขาที่ดี
เป็นขึ้นแล้ว
เฮ็ดข้าวหลามเฮ้ยเสียบข้างในนะอ้อนสวย เดี๋ยวอะไรหอมมึงจะบาด
หอม
เขาก็เม็ดงามเหมือนกันมึง
นุ่มดี ขาว
บุญคุ้นเขาบุญคุ้นน้ำไปกินคำเดียวก็อิ่มหรอ นอกนั้นกินแต่ต้มไก่อย่างเดียวบัดนี่
น้ำอะไร
เขาหอมอย่างเดียวดมมึงใจ
เขาไม่นะ
เขาไม่
แค่ได้ดมอยู่
เอามาสิ
แต่เพื่อนบ้านดีเขามึงเลยเขาเนี่ยกินจะสอบด้วยเหรอว่าใจ ขอบคุณครับ
ว่าจะหายใจวางว่าเขาดม
ซื้อไปถุงเอา
ก็จีหนึ่งเดือนกันเสียตัวมากผมเลยหัวตะมาของไม่นะ